คุณจะอยู่ที่ไหน อยู่ในจังหวะชีวิตแบบไหน หรือกำลังแบกอะไรไว้ในใจมากแค่ไหนก็ตาม นี่คือพื้นที่ที่คุณไม่ต้องเข้มแข็ง ถ้าคุณเหนื่อยแล้วจริง ๆ วันนี้แอนนาอยากชวนคุยเรื่องหนึ่ง เรื่องที่หลายคนอาจไม่เคยพูดออกมา แต่กลับทำอยู่ทุกวันโดยไม่รู้ตัว ทำไมเราถึงโทษตัวเอง ง่ายกว่าการให้อภัยตัวเอง เพราะเราโตมาในโลกที่สอนให้ผิดไม่ได้ ตั้งแต่เด็ก เราเรียนรู้กฎของการเป็นคนดี ว่าเราต้องไม่พลาด ต้องไม่ผิดหวังใคร ต้องทำได้ตามที่คาดหวัง เพราะผิดพลาดขึ้นมานิดเดียว เราก็รีบโทษตัวเองทันทีเหมือนมันเป็นหน้าที่ เราไม่เคยถูกสอนให้อ่อนโยนกับตัวเอง แต่เราถูกสอนให้ระวังตัว อย่าทำผิดอีกนะ เลยไม่แปลกที่เราจะรู้สึกผิดง่าย แต่ให้อภัยตัวเองยากเหลือเกิน เพราะเราเห็นคุณค่าของตัวเอง ผ่านผลงานมากกว่าหัวใจ บางทีเราไม่ได้กลัวผิด เราแค่กลัวว่า ถ้าเราพลาด เราจะไม่ดีพอ เราจะไม่น่ารัก เราจะไม่มีคุณค่า เราไม่คู่ควรกับความรักของใครเลย ความคิดแบบนี้ทำให้เราวางบรรทัดฐานความดีของตัวเองไว้สูงมาก จนสูงเกินกว่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้จริง ๆ พอทำไม่ได้ตามที่หวัง การโทษตัวเองจึงง่ายกว่า เพราะมันเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคย เพราะเราอยากควบคุมความผิดพลาดของตัวเอง เวลามีอะไรผิดพลาด การโทษตัวเองมันเหมือนเป็นทางลัด เพราะถ้าเราบอกว่า ฉันผิดเอง มันจะรู้สึกว่า โอเค งั้นเราคุมมันได้ เราปรับปรุงมันได้ เราป้องกันมันได้ แต่การให้อภัยตัวเองคือการยอมรับความจริงว่า เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ผิดพลาดได้ ก็รักได้ ก็เจ็บได้ ก็หกล้มได้เหมือนกัน ซึ่งการยอมรับแบบนี้มันยากกว่าเยอะเลย และที่สำคัญที่สุด เพราะเราลืมมองตัวเองด้วยสายตาเดียวกับเวลาที่เรามองคนอื่น แปลกไหมคะ เวลาคนอื่นทำพลาด เรากลับปลอบเขาง่ายมาก ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็ผ่านไป เธอไม่ผิดซะหน่อย ทุกคนผิดพลาดได้ แต่พอเป็นตัวเองคำพวกนี้กลับไม่มีอยู่เลย เหลือแค่เสียงเล็กๆ ที่คอยตัดสิน ว่าเราต้องทำได้ดีกว่านี้สิ ทำไมไม่ระวัง ทำไมปล่อยให้เกิดขึ้น ทั้งที่เราเองก็สมควรได้รับความอ่อนโยน แบบเดียวกับที่เราให้คนอื่นมาตลอด แอนนาอยากบอกคุณเอาไว้ว่า ถ้าตอนนี้คุณกำลังโทษตัวเองอยู่ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ความผิดพลาดที่คุณทำมันไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนแย่ มันแค่ทำให้คุณเป็นมนุษย์ คุณไม่ต้องการการลงโทษ คุณต้องการความเข้าใจ และถ้าวันนี้คุณยังให้อภัยตัวเองไม่ไหว ไม่เป็นไรเลยนะ ลองเริ่มจากการบอกตัวเองเบาๆก่อนว่า ฉันคู่ควรกับการถูกให้อภัย แม้จะยังไม่สมบูรณ์ก็ตาม เพราะความผิดพลาดไม่ได้ลดคุณค่าของคุณ มันคือส่วนหนึ่งของการเติบโต และการให้อภัยตัวเอง คือของขวัญที่หัวใจคุณรออยู่มานานแล้ว ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ หวังว่าตอนนี้จะเป็นพื้นที่เล็กๆ ที่ทำให้หัวใจของคุณเบาลง แล้วพบกันต่อหน้า